อ่ะสวัสดีครับ มาวันนี้มา วันนี้ทำต้มหมู น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม อ่ะมาทานข้าวด้วยกันเนาะ อ่ะเริ่มดูสิอร่อยแค่ไหนเนาะ โอ้ ต้องน้ำพริก อืมสุดยอด รสชาติก็ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ ก็จะมีเครื่องเทศเยอะหน่อยครับต้มครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะตัดพวกกลิ่น คาวกันอะไรได้เนาะ มีใบมะกรูด ตะไคร้นี่แหละครับผม แล้วก็เราก็ใส่เกลือไป น้ำเราก็ซดได้ครับ อืมสุดยอด น้ำจิ้มแล้วก็ตำมีพริกกระเทียม ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาวน้ำปลามะนาวครับ แค่นี้ก็ อร่อยแล้ว ข้าวนี้ต้องเพิ่มอีกสัก ถ้วยหนึ่งถ้วยเดียวไม่อิ่มครับ <laughs> อืมสุดยอด คลิปนี้ผมเคยลงไว้แล้วครับ ลองไปทำทานดูนะครับผม ต้มหมูนี่แหละครับผม คำบักไง อ่าก็คนนี้แหละครับเขาบอกว่าอร่อยเขาบอกทำให้กินอีกครับ ก็เลย ทำให้กินสมใจเลย ถ้วยบักไง ก้มหน้าก้มตากินเลยครับ <laughs> ไม่มีใครแย่งหรอกครับค่อยๆกินครับเดี๋ยวติดคอ <laughs> อ่าอร่อยไหมครับผม โอ้ยกนิ้วให้เลย ถ้าไม่ยกนิ้วจะไม่ทำให้กินอีก <laughs> มาเลยครับกินด้วยกันครับชัดๆเลยครับ กินก้มหน้าก้มตาเลยครับเนี่ย อืมไม่เป็นไรเหลือเยอะค่อยๆกินไป กลัวน้ำจิ้มจะหมดก่อนหมู โอ้ก้มอย่างเดียวเลยครับกลัวหมูหมดไงครับ เอาเงยหน้าหน่อยดิครับ อร่อยไหมครับโอ้ยิ้มเห็นฟันเลยครับผม ท่าทางเขาจะอร่อยมาก ก้มตากินก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ยิ้มเห็นฟันเลยครับฟันขาวเลยครับ กินไปครับเดี๋ยวหมด อ้าว ทำทานดูนะครับผมเนาะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยใครจะชอบเค็มชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ใส่ตามใจเนาะ โอ้ สงสัยเผ็ดครับ โซยน้ำเลยครับตอนนี้ <laughs> โอ้โซยน้ำไปด้วย โอเคครับ อย่าลืมไปทำทานกันดูนะครับผม คลิป ลงเคยลงไปแล้วนะครับผมต้มต้มหมูครับผม ต้มง่ายๆแล้วก็ทำน้ำจิ้มง่ายๆครับอร่อยแซ่บ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม คนนี้สวัสดีด้วยครับสวัสดีครับอ่าคงจะอร่อยโอเคครับ